Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เดือดพลั่ก ไอติมฟาดรัฐบาล พรก.ฉุกเฉิน ไว้ใช้ควบคุมโรคหรือคุมคนเห็นต่าง หลังโดนแจ้งความ นายพริษฐ์ วัชรสินธุ ไอติม อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ หนึ่งในแกนนำเคลื่อนไหวแก้ไขรัฐธรรมนูญ โพสต์ข้อความว่าถูกแจ้งความคดี พรก.ฉุกเฉิน โดยระบุว่า รับทราบข้อกล่าวหา ฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉิน กฎหมายที่มีไว้เพื่อควบคุมโรคเพียงอย่างเดียว หรือเพื่อควบคุมคนเห็นต่างด้วย เมื่อวันก่อนผมได้เดินทางไปสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ร่วมกันฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน และร่วมกันใช้เครื่องขยายเสียง โดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากได้รับหมายเรียกเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา โดยตำรวจชี้แจงสาเหตุว่าเป็นเพราะผมเข้าร่วมกิจกรรมราชธรรมนูญในฐานะวิทยากรเกี่ยวกับประเด็นรัฐธรรมนูญเมื่อวันรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคม 2564 ที่บริเวณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและไม่เชื่อว่าควรมีใครอยู่เหนือกฎหมาย ผมไม่ขัดข้องที่จะต่อสู้ตามกระบวนการ แม้จะเชื่อมั่นว่าตนเองไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา เพราะจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดต่อสาธารณะตลอดการเข้าร่วมกิจกรรมและการทำหน้าที่วิทยากรประจำกลุ่มเพื่อตั้งวงพูดคุยประเด็นต่างๆเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญผมได้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข เช่น สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และไม่ได้กระทำการใดๆที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค หรืออภิปรายในเนื้อหาใดๆที่เป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย แต่ในฐานะประชาชนที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามที่รัฐธรรมนูญรับรอง ผมจำเป็นต้องตั้งคำถามว่าการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบ2 ปีเป็นไปเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเพียงอย่างเดียวตามที่รัฐบาลประกาศหรือมีเจตนาแอบแฝงในการควบคุมการเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาลหากพรก.ฉุกเฉินถูกใช้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเพียงอย่างเดียวทุกกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการเมืองหรือไม่ควรจะต้องถูกปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายด้วยมาตรฐานเดียวกันแต่ความเป็นจริงกลับดูจะไม่เป็นเช่นนั้นเพราะตั้งแต่ปลายปี 2564 ขณะที่ภาครัฐได้ผ่อนคลายมาตรการให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและกำหนดให้กรุงเทพเป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวที่รับรองให้การจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนมากสามารถทำได้ตามความเหมาะสมแต่ในเวลาเดียวกันรัฐยังมีการแจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินต่อประชาชนที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมโดยสงบที่มีเนื้อหาบางส่วนเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแม้กิจกรรมดังกล่าวในหลายกรณีไม่ได้มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคที่มากไปกว่ากิจกรรมอื่นๆที่สามารถจัดได้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 ที่เริ่มมีการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมในข้อหาฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 มีผู้ถูกกล่าวหาแล้วอย่างน้อย 1,367 คนจากจำนวน 594 คดีโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่แสดงความเห็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหากรัฐยังคงเลือกดำเนินการและบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินด้วยมาตรฐานอย่างที่เป็นมาในสายตาประชาชนรัฐจะยิ่งถูกตั้งคำถามอย่างกว้างขวางขึ้นว่ากำลังใช้กฎหมายไม่ใช่เพื่อปัดป้องภัยพิบัติสาธารณะหรือโรคระบาดเป็นหลักแต่เพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ผมหวังว่ารัฐบาลจะไม่เลือกวิธีซ่อนหลังโควิดเพื่อปิดปากคนเห็นต่างและปกป้องอำนาจของตนเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ